พี่อยู่เราไว้มอบปะ
เราอยากจะมอบพวงมาลัยแล้วนะ เราอยากจะมอบพวงมาลัยให้กับ Hùng แล้วนะ
โอ้ยเรามา
เราจะต้องมอบแล้วนะ
พี่ปูเธอฝาก
รูปรวมกับน้องกันไหม
มาโอ้ขอโทษค่ะขอโทษ
ให้น้อง
เอาไป ขอมอบพวงมาลัยให้ Hùng หน่อยนะคะ
ไปถ่ายรูปก่อนไหมเดี๋ยวมันจะบังน้อง
เราจะถ่ายรูปก่อนหรือให้พวงมาลัยก่อน เดี๋ยวขอดนตรีหน่อยนะคะ
เราถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเราให้น้องถ่ายไม่เห็นเลยเปล่าถ่ายให้หน่อยนะถ่ายไม่ได้
ไม่ถ่ายไม่ชัดเลยนะ เอาเข้าไปเลย
ขอเข้าด้วยหน่อยได้ไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะมาค่ะ ถ่ายให้ด้วยนะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
คนตีวงกว้างออกหน่อยไหมคะเดี๋ยวร้อน
เอาออกไหม
อันนี้งานเขาเชิญเดี๋ยวเธอต้องบอกว่าให้เขาถ่ายรูปรวมมาให้น้องยืนแล้วก็ให้เรานั่งก็ได้
ถ่ายรูปรวมจะฝากกระเป๋า ขอโทษนะคะเดี๋ยวกำลังตีวงกว้างกันอยู่
น้องหยกเรียกป๊าป๊าสิลูกป๊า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  ป๊าป๊าไปหาป๊าป๊าเปล่า ดาเล้ง ดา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 
พี่ยุอยู่ไหนวะพี่ยุ ฝาก
กินให้อ้วนเลยนะ
หาพ่อไหม เดินหาพ่อเปล่าเดินไปหาพ่อเปล่า อ่ะเจ๊ ตอนไหนเนี่ย เอาให้หลาน
ดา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 
อะไร ไม่ตกใจแต่ถ้าเรากองยาวมาไม่แน่ เดี๋ยวไปหาพ่อนุกนะ ให้ถ่ายรูปก่อน
เชอมีปากกาเมจิปะ คนอื่นมีอยู่นะคะเดี๋ยวลองทำถามเขาดู
เดี๋ยว ซับนายพ่อนะ
เดี๋ยวงั้น
เดี๋ยวซับนายป๊าป๊านุกนะ ป๊าป๊า อุ้ย
เก็บไว้ซะ
ไม่เอานะเราจะเอาไหนซับนายพ่อทีนี้ ออกไหมไม่ออกไม่ค่อยออกแต่ได้ป๊าป๊านี่ป๊าป๊ายังป๊าป๊า
เราขยับให้น้องมีอากาศหายใจหน่อยได้ไหมคะ ขยับให้น้องตีวงกว้างหน่อยได้ไหมคะ น้ำมันร้อนเนาะมันร้อนเนาะ มันร้อนอ่ะ
ถอยหลังมาหน่อย
ถอยหลังมาหน่อยค่ะ
หลังมาหน่อยนะคะ
ถอยหลังหน่อยค่ะ
ขนาดเรายังร้อนเลย
ฝั่งนู้นถอยหลังให้หน่อยได้ไหมคะ เรายังร้อนเลยอ่ะ
เรายังร้อนเลย
ทุกคนคะตีวงกว้างให้น้องนิดนึงได้ไหมคะจะได้มีอากาศให้น้องนะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมให้เวลาอีก5 นาทีนะครับให้เวลา5 นาทีนะครับ
5 นาที
นั่งลงนั่งลงทุกคนนั่งลงก่อนนะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปหมู่นะครับผมนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนะครับพี่ไปนั่งฝั่งเดียวกันเลยฮะ
ค่ะ
ฝั่งนี้นะ
ไปเราไปนั่งฝั่งนู้นกันเราจะได้ถ่ายรูปรวมเนาะ ไปเราไปนั่งฝั่งนู้นกันนะคะ
นี้นะครับ ถ่ายรูปหมู่ฝั่งนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะทุกคนไปอยู่ฝั่งนู้นกัน ไปอยู่ฝั่งนู้นกันแล้ว
ฝั่งแล้วนะโอเคเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับผมถ่ายรูปหมู่นะครับ
ทำไป
พอแล้วนะ
ไม่ได้เลย ฝั่ง
ก็จะเรา
น้องเหนื่อยแล้วครับผมโอเคนะ
ยังไม่ได้ของเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาถ่ายรูปหมู่ฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปหมู่ โอเคนั่งลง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 เดี๋ยวทุกคนนั่งลงฝั่งนี้ครับผมนั่งลงฝั่งนี้นะขยับมาฝั่งนี้ให้หมดเลย ขยับฝั่งนี้ให้หมดเลยครับ ขยับไปนะขยับไปนะ เดี๋ยวน้องจะหันหลังแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกัน ใครกล้องไหนอะกล้องไหนถ่าย
ใครจะถ่าย
กล้องไหนใครจะถ่ายครับ
ใครจะถ่าย
มืดไหม
กล้องใครอะกล้องใครที่สวยๆอะ
มีไหม ไม่มีให้น้องกลับแล้วนะ
มีค่ะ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 
มาไม่ถ่ายฝั่งนู้น
กล้องยืนฝั่งนี้เร็ว
เอากล้องไปยืนฝั่งนู้นค่ะ
เอาใครอยากเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ ถอยถอยเร็ว ถอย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 ออกมาเร็ว เร็วค่ะ ถอยค่ะ
หิ้วปีกไปแล้วนะ
เร็วเร็วเดี๋ยวพี่กาจะเอาน้องไปแล้ว เดี๋ยวพี่กาจะเอาน้องไปแล้วนะคะ ป้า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 เร็วทางนี้ทางนี้เราจะได้ถ่ายรูปรวมกันเร็ว
แล้วเราก็จะถ่ายรูปรวมกันนะ เร็วค่ะเดี๋ยวอดถ่ายรูป
เร็วเดี๋ยวเราไม่ได้ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเราไม่ได้ถ่ายรูปรวมนะ
รูปดีกว่าลายเซ็นเราไม่เอาก็ได้
เร็วเร็ว
เหนื่อยเนาะ บอกเชิญนะเป๋าอยู่นี่
ได้ได้ค่ะ
นั่นสิคะนั่งไหมคะ
เนี่ย เร็วเร็วมาเร็วเดี๋ยวเขาจะเอากลับแล้ว เร็วเร็วมาเร็วค่ะนะ
คือแบบว่าคนที่ยื่นจะให้เซ็นก็ไม่ฟังอะไรเลยไง
เร็วเร็วเพื่อนเพื่อนอยากถ่ายรูปหมู่ค่ะ
ไม่ได้นั่งแล้วล่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาเข้าไปแล้วอ่ะ
นั่งลงค่ะคนอยู่ด้านหน้านั่งลงนะคะ คนอยู่ข้างหน้านั่งลงนะคะ
เราอยู่ข้างหลัง ข้างหลังยืนสิเขาก็ไม่เห็น
ข้างหลังยืนข้างหลังยืนค่ะ
เขาให้นั่งหรือเขาให้ยืน
มาข้างหน้านั่งข้างหลังยืน
เรานั่งไม่ได้ค่ะเราไม่ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แก่
เห็นมือก็ได้วะขอโทษค่ะ
นั่งลงนะนั่งลงก่อนเห็นไหมเห็นไหมโอเคนั่งลง
สักครู่นะคะทุกคน อาจจะวุ่นวายนิดนึง
ย่อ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  ข้างหลังจะได้เห็นด้วยนะครับ
วุ่นวายนิดนึงนะคะ
เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
วุ่นวายนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวแอดขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่าน้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าใหม่รอบนี้มันวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่า พื้นที่มันจำกัดด้วยแล้วมันก็มืดด้วยแล้วมันค่อนข้างร้อนอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ เธอขอปิดไลฟ์ก่อนเนาะน้องกลับโรงแรมค่ะน้องกลับโรงแรม ขอบคุณทุกคนที่มา ขอบคุณทุกคนที่มาชมไลฟ์นะคะ และขอปิดไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ